ถ้าชอบช่องเขาอย่ากดข้ามโฆษณานะ เขาจะได้มีตังค์ไปซื้อมังงะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังกันต่อเด้อ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ แปดสิบแปด คฤหาสน์ตระกูลเหยียน สะใภ้คนโตของตระกูลเหยียน ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ คุณแม่รออยู่ด้านในเชิญทางนี้เลยค่ะ ห้องของคุณหญิงเหยียน คุณหญิงเหยียน เหยียนลั่วฉุย เหยียนอี้หยวน ลูกชายคนโตของตระกูลเหยียน คุณหญิงขอโทษนะคะที่ลุกขึ้นมาทำความเคารพไม่ได้น่ะ เออนอนลงเถอะ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก อาการวันนี้ของเธอเป็นยังไงบ้างเหรอ อืม ก็เหมือนเมื่อวานละค่ะ คุณแม่เขาอาเจียนเป็นเลือดตั้งแต่เช้า หลังจากทานอาหารเช้าไปบ้าง ก็อาเจียนเป็นลิ่มเลือด
ดูเหมือนคุณป้าน่าจะอยู่ต่อได้อีกไม่นานแล้ว ถ้านางชิงโจวมารักษาตอนนี้ สุดท้ายเธอก็ต้องตายคามือยายนั่น และทีนี้สิบแปดมงกุฎอย่างหล่อนก็จะพังพินาศสักที คุณป้าคะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแล้วนะคะ จริงสิ ย่าของหนู เจอหนึ่งในหมอที่ฝีมือดีมาช่วยรักษานะคะ ไม่ลองดูหน่อยเหรอคะ
เอ้าชงจือ หมอฝีมือดีที่ไหนกันเหรอ
ก็คุณกู้ชิงโจวยังไงล่ะคะ
ทุกคนคงตกใจ ที่ชงจือผลักใส่ฉันมาสินะ อาจจะแปลกใจนะคะ แต่คุณแม่ได้รับการรักษาจากชิงโจวซึ่งพวกเราก็ตกใจเหมือนกัน
เออ คุณกู้คะ รักษาแม่ของฉันได้จริงๆเหรอคะ
ถ้าคุณหญิงเชื่อฉัน ฉันก็พยายามสุดความสามารถแน่นอนค่ะ เอองั้นถ้าอย่างนั้น คุณกู้ก็เชิญตรวจชีพจรฉันได้เลยค่ะ เออค่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้จะมีฝีมือเก่งกาจสักแค่ไหน คุณนายสือคงแค่คุยโว ลูกสะใภ้ตัวเองใหญ่โต ฉันคงปฏิเสธไม่ได้สินะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่เด็กขนาดนั้นจะรู้ตำรับตำราแพทย์จีน คุณหญิงสือก็แค่อวดไปงั้นแหละ อย่าเครียดกับมันมากเลย
ผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนั้นน่ะ จะเก่งเรื่องหมอได้จริงๆงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงล่ะ แค่เรื่องรักษาคนไข้ก็ต้องเรียนตำรับตำรา สามสิบสี่สิบปีเชียวนะ ใช่ใช่ใช่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า เด็กอายุน้อยขนาดนั้นจะ รู้จักแพทย์แผนจีน ฉันนึกว่าเธอจะรักษาแม่ฉันได้จริงๆซะอีก ฉันคงวู่วามเกินไปสินะ
ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่แปดสิบเก้า
เออ คุณเหยียนคะ ฉันขอตรวจ ดูลิ้นของคุณหน่อยนะคะ อืม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ชีพจรของคุณอ่อนและแผ่วมาก อีกทั้งอย่างลิ้นของคุณก็สีแดงสด มี สีเหลืองเคลือบอยู่บ้าง เนื่องจากขาดแคลนธาตุหยิน จึงทำให้คุณสำลักออกมาเป็นเลือดดังนั้นควรต้องบำรุงตับให้แข็งแรง ทำให้ หยางอุ่นขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดคายเลือดออกมา เมื่อนั้นท้องของคุณก็จะ บรรเทาลงได้ค่ะ คุณกู้งั้นฉันขอร้องให้คุณจ่ายยาให้ฉันหน่อย เชิญทางนี้ครับ ไม่ต้องห่วงนะฝีมือทางการแพทย์ของชินโจนะสุดยอดมาก ไม่อย่างนั้นตอนนี้ฉันคงนอนอัมพาตอยู่บนเตียงไปแล้วล่ะ ขนาดคุณย่าท่านยังยกย่องเธอขนาดนี้หรือว่าเธอจะเก่งเรื่องยาจริงๆ ขอดูหน่อยแล้วกัน ว่าเธอจะจ่ายยาให้ฉัน คุณเหยียนคะใบสั่งยาของคุณพร้อมแล้วค่ะ เร็วดีแท้ เออ ยาพวกนี้แพร่หลายมาก และหาได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ ก็จะมียาเอื้อง ไม้ หนาแล้วก็กวานหกวัตถุดิบจากพืชตระกูลนั้นค่ะ มียาแค่สองตัวเองงั้นเหรอ บางทีฉันอาจจะประเมินความสามารถของ ผู้หญิงคนนี้สูงไปหน่อย ขอบคุณกับคุณกู้ ฮะ มียาแค่สองชนิดเองเหรอ ทำไมถึงง่ายจัง ฉันว่า นางจ่ายใบสั่งยาไม่เป็นหรอก แต่ถึง เรารู้มันก็ไม่ง่ายขึ้นอยู่ดี ผู้หญิงคนนั้นน่ะไว้ใจไม่ได้ ดูเหมือนคุณป้าเหยียนจะไม่อยากใช้ใบสั่งยานั่นแล้ว งั้นฉันหวานร้อนให้รับยาพวกนั้นเองแล้วกัน <laughs> ใบสั่งยาเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเรารบกวนคุณหญิงเหยียนมากเกินไปแล้ว งั้นกลับกันเถอะค่ะ คุณหญิงเหยียนจะได้รักษาสุขภาพด้วย โอเค งั้นเรากลับกัน เธอจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ ขอบคุณที่มานะคะคุณหญิง เออ ลูกชายฉัน เดินไปส่งพวกเขาหน่อยสิ ได้ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณหญิงย่า พวกเขานั่งรถกลับไปแล้วครับ โอเค พวกเธอไปแล้วนายท่าน คุณซู เชิญเข้ามาได้ครับ มีแขกงั้นเหรอ ซินหนงเหยียน คุณหญิง ท่านนี้คือคุณซูฉิน เป็นแพทย์ที่ชื่อดังโด่งดังในหนานจิง เมื่อคุณหญิงสนใจแพทย์โบราณมากกว่าผมจึงเชิญเขามาเพื่อมาตรวจสุขภาพของคุณหญิงครับ มีชีวิตชีวาดีจริงๆ เพราะแพทย์ที่เก่งทั้งสองก็มาที่บ้านเรา โอ้ มีใครมาอีกคนงั้นเหรอครับ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่เก้าสิบ
เออ เห็นว่าเป็นคู่หมั้นของนายพลหนุ่มตระกูลสือน่ะ เป็นถึงแพทย์แผนโบราณผู้เชี่ยวชาญ เธอเคยแม้กระทั่งรักษาคุณหญิงสือมาก่อน วันนี้เธอเช็คชีพจรให้ฉันหน่อย
ที่รัก เธอเป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆวัยแรกรุ่น เองจะไปรู้เรื่องยาอะไร ผมว่าไว้ใจไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าเป็นคุณหมอซูคนนี้ไว้ใจได้
คุณหญิง อาการป่วยของท่านมีสาเหตุจากความร้อนภายในมากเกินไป ซึ่งตอนนี้จำเป็นต้องกำจัดความร้อนทำให้เลือดเย็นลงบำรุงหญิงและกระตุ้นของเหลว ผมจะสั่งใบสั่งยาให้กับคุณหญิง คุณหญิงท่านได้ทานเวลาสิบวัน หลังจากนั้นผมจะมาตรวจอาการอีกรอบหนึ่ง แต่คุณกู้บอกว่ามันมาจากอาการขาดแคลน และจำเป็นต้องให้หยางอุ่นขึ้น ยังไง เออ
เฮ้อ นี่ท่านไม่เชื่อใจผมงั้นเหรอ
ชีพจรของคุณหญิงมันบ่งบอกอาการว่าโรคมันเกินพอดีเกินไป ผมวินิจฉัยผิดพลาด ชื่อเสียงของผมคงย่อยยับแน่ คุณหมอซูครับอย่าเพิ่งไป อย่าเคืองผมไปเลย ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก มากับผม เขียนใบสั่งยาให้คุณแม่เลยดีกว่า ที่รัก ซูหมอซูน่ะ เป็นหมอที่โด่งดังในนานจริงมานาน เขาต้องรักษาคุณได้แน่ๆ อย่าไปเชื่อที่คุณกู้พูดเลย งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน ห้องรับแขกคฤหาสน์เหยียน หมอสูนี่มีมือยอดเยี่ยมจริงๆเลย คุณไม่ได้อาเจียนเป็นเลือด และทานยาเมื่อหลังจากทานยาเขาเข้าไป ใช่ไหมล่ะครับ ไอ้น้องชายแทบจะไม่เชื่อหมอนั่นด้วยซ้ำ ทำตามคำแนะนำของคุณกู้อะไรกัน ไม่อย่างนั้นคุณแม่คงไม่รอดแล้ว ผมก็แค่เป็นห่วงคุณแม่เองครับ โทรไปแจ้งคฤหาสน์ตระกูลสูแล้ว พวกเขาได้ยินว่าคุณแม่ได้รับสาสารจากหมอผู้เชี่ยวชาญ คงไม่รบกวนคุณกู้อีกแล้ว ตอนนี้ฉันสบายดีขึ้นมาก แล้วคุณกู้ คุณแม่คะเป็นอะไรไป <coughs> คุณแม่ คุณแม่ครับทำไมถึงไอเป็นเลือดอีกนะแม่ พาหมอสูมาไม่สิ โทรหาโรงพยาบาลทหารเลย ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันคะ แม่สำลักออกมาเป็นเลือดไม่หยุดเลย ไอ้หมอเถื่อน แม่ไม่เคยไอออกมาเป็นเลือดขนาดนี้ จงใจฆ่าแม่ไปจับตัวเข้ามาเลย ที่รัก คุณแม่ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่เก้าสิบเอ็ด หมอหูภรรยาฉันเป็นยังไงบ้าง คุณหญิงได้รับประทานอาหารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย หากเธอไม่ฟื้นตัวเร็วผมเกรงว่าเธอจะ พ่อครับ ดูเหมือนคุณกู้จะพูดถูกนะ คุณฉิงกับคนอื่นๆบอกว่า เธอน่ะเก่งจริงๆ ลองใช้วิธีที่ของเธอรักษาก็ได้นะครับ พวกท่านกำลังพูดถึงคู่หมั้นของนายพลหนุ่ม ที่เป็นลูกชายคนที่สองของตระกูลสูใช่ไหม การรักษาของเธอ หากยืนยันแน่แล้วว่าได้ผล เพราะเธอเป็นคนรักษาคุณหญิงย่าหายจริงๆ เธอทำในสิ่งที่ผมทำไม่ได้ด้วยซ้ำ คุณชิงโจนี่ เก่งยังไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องจริง ฉันเป็นคนผิดเองที่ไม่เชื่อที่ไปเชื่อใจคนผิด ทำให้อาการคุณหญิงแย่ลง เธอไปทำตามขั้นตอนของคุณกู้ซะและเตรียมใบสั่งยาของเธอด้วย อย่าลืมโทรไปเรียกเธอกลับมาเพื่อเช็คอาการคุณหญิงด้วยล่ะ มีเรื่องอะไรกันทำไมถึงเรียกเรามาตั้งแต่เช้า คุณกู้คะเชิญทางนี้เลยค่ะ คุณกู้มาแล้วเหรอคะ คุณหญิงทำไมคุณดูอิดโรยจังเกิดอะไรขึ้น คุณกู้คะพวกเราต้องขอโทษที่ไม่เชื่อใจคุณ แม่เรากินยาอันตรายไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นมากหลังจากที่ใช้วิธีของคุณ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอแค่อาการของคุณหญิงหายเป็นปกติก็ดีที่สุดแล้ว เออขอบคุณคุณกู้มากนะคะ ด้วยความยินดีค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตรวจชีพจรหน่อยนะคะ คุณหญิงไม่ได้รับประทานยานั่นเยอะเท่าไหร่เลยไม่มีอาการร้ายแรงมาก ส่วนอาการที่ไอเป็นเลือด หนูขอให้ คงการรักษาไว้แบบนี้อีกสองเดือนอาจจะดีขึ้นนะคะ จัดตารางยามื้ออาหารให้ดีด้วยล่ะค่ะ
เชิญคุณสือทางนี้ค่ะ คุณหญิงคะ คุณกู้คะ คุณสือมาขอเยี่ยมนะคะ เหมือนที่อี้หยวนบอกเลย ว่าพวกเขาเชิญเธอมาอีกจนได้ คุณป้าคะหนูเป็นห่วงก็เลยมาหา วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณชิงโจ ขอบคุณนะคะคุณสือ อาการฉันดีขึ้นมากเลย เพราะว่าการรักษาของคุณกู้ เช้านี้ฉันเลยเรียกเธอมาตรวจอาการฉันนะคะ ฉงจื่อมาดูสินะว่าอาการรักษาของเราได้ผลไหม เขาผิดหวังไม่น้อยเลยสิ ฮะ ถึงคุณหญิงจะดูอิดโรยอยู่บ้าง แต่ก็ น้อยลงกว่าเดิมตั้งเยอะ การรักษาของในด้านคงได้ผลจริงๆสินะ คุณป้าคะ จะมีอะไรสำคัญไปกว่าสุขภาพของคุณป้าล่ะคะ คงเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้ ได้มาเจอกับชิงโจวนะคะว่าไหม จริงด้วยค่ะ ฉันก็ขอขอบคุณคุณฉงจื่อด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ช่วยแนะนำฉันให้กับคุณหญิงนะคะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่เก้าสิบสอง ลากฉันไปเกี่ยวข้องด้วยเก่งจริงเลยนะ คุณป้ายังไม่ทันหายดีด้วยซ้ำ ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ ก็คุณชิงโจยินดีที่จะช่วยรักษาคุณป้า เองนี่คะ คุณฉงชื่อก็อย่าเกรงใจไปเลยค่ะ อ๋อ มีบางอย่างที่หนูจะอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเขียนไว้ในกระดาษให้นะคะ หนูก็โล่งใจนะคะที่เห็นคุณป้าดีขึ้น หนูไม่กลัวแล้วล่ะค่ะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่มานะ ใครก็ได้ไปส่งคุณสือที อี้หยวนบอกว่าคุณป้าหยุดไอเป็นเลือดแล้ว หรือชิงโจจะพูดถูกจริงๆ ทำไมท่านถึงโง่แบบนี้ ใบสั่งยาของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ห้ามให้ไอเป็นเลือดเท่านั้น ถ้าขืนรักษาต่อแล้วก็ ภายในสามวันอาการของคุณหญิงอาจจะทรุดลงมากกว่าเดิม และจะไม่มีใครช่วยเธอได้อีก ไร้สาระน่ะ ตอนคุณแม่รักษาด้วยวิธีนี้ ก็ไอเป็นเลือดยิ่งกว่าตอนนั้นซะอีก งั้นก็รอดูไปเถอะ ถ้าหายดีภายในสามวันผมจะตัดมือทิ้งเลย คุณสื่อคะ คุณสื่อคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อ เปล่าค่ะ ไปกันเถอะ จะว่าไปหมอท่านนี้ก็มีชื่อเสียงไม่น้อยในดานจริง แถมยังรักษาเจ้าที่หายดีมาแล้วหลายคน ไม่แน่ชิงโจอาจจะรักษาพลาดก็ได้ ถ้าภายในสามวันคุณป้าตาย ดังนั้นชีวิตจบเหตุแน่ น่าโมโหชะมัด คุณพ่อครับ ไอหมอเถื่อนนั่นมันแช่งให้คุณแม่ตายครับ แถมมันยังบอกว่า การรักษาของคุณปู้กู้น่ะไม่ได้ผลหรอก มันบอกว่าภายในสามวันคุณแม่ก็จะ หยุดพูดไร้สาระได้แล้วนะ แต่แม่ครับไม่ลองรักษาแบบคุณหมอซูอีกสักครั้งหรอกครับ พวกเราเป็นห่วงนะ ที่รัก ไม่แล้วล่ะค่ะ แม่รู้ว่าพวกเธอเป็นห่วงมาตลอดที่ผ่านมา นี่เป็นการรักษาแบบเดียวที่ฉันรู้สึกสบายตัวขึ้นมาก ถึงแม้อาจจะรักษามันไม่ได้ก็จริง แต่ก็ช่วยทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ เวลาสุดท้าย ไม่กี่วันก็ดีแล้วค่ะ อย่าพูดแบบนั้นสิคุณ เรายังเหลือเวลากันอีกมากนะ ถ้าคุณหญิงเชื่อว่าเด็กคนนั้นพึ่งพาได้ ผมก็จะเชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน เฮ้อไปกันเถอะ คฤหาสน์ตระกูลสือ แล้วคุณป้าไอเป็นเลือดบ้างไหมหลังจากที่รักษาด้วยวิธีของคุณชิงโจน่ะ มีครั้งหนึ่งช่วงบ่ายครับ แต่คุณชิงโจบอกว่ามันเป็นเรื่องเสียตกค้าง ขอบคุณนะครับที่แนะนำคุณกู้ให้กับพวกเรารู้จัก ไม่เป็นไรจ้ะ ขอแค่คุณป้าหายก็โล่งใจแล้ว เออแม่เรียกแล้วฉันต้องวางสายแล้วนะ เสียเลือดงั้นเหรอ น่าสนใจดีนะ อีกไม่นานก็คงไม่รอดไร้เดียงสาชะมัด ดูสิ้นหวังเหลือเกินนะอี้หยวน ฉันจะบอกพ่อเองว่านางชิงโจเป็นคนฆ่าคุณป้าเหยียน ถ้าอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไปนะคะ รอฟังต่อจากนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะทำสองคลิปแล้วก็วันเสาร์ก็จะทำสองคลิปค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน และที่เหลือก็จะทำวันละคลิปนะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าวันนี้เสียงมันไม่โอเค ก็ขอโทษด้วยค่ะ